อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮี ขณะนี้เป็นเวลาเอา ว่าสิให้เบิ่งเวลา เห็นอยู่บ่พี่น้องนี่ ตี 5 11 นาที มื้อนี้สายจักหน่อยสิมาเฮ็ดอิหยังวะติ สิมาปลูกต้นสตรอเบอรี่พี่น้อง แม่ อันนี้สั่งมาจากในเน็ตนี่พี่น้อง เขาเจ้าส่งมาให้แต่เชียงใหม่ อิหยังพันธุ์พระราชทานอิหยังเนาะ ข้อยก็ลืมชื่อเพิ่นแล้วนี่ บัดนี้ก็สิมาปลูก เสียงไก่ขัน มื้อคืนฝนตกเบิดคืนนี่ หัวแต่อันนี้ หัวแต่สิเซาตกนี่ หัวแต่สิหยุด โอ้ เสาอ้อมสวนข้อยล้มป่างาง ดินมันซุ่ม ดินมันอันนี้หลาย อันนี้ปูนขาว สิเอามาผสมดินปลูกหมากสตรอเบอรี่ ว้าย เบี้ยบักพริกข้อยเกิดแล้วพี่น้อง บ่แม่นบักพริกปีศาจเด้อนี่เด้อ บักพริกแห้ง ข้อยก็บ่รู้ว่าพันธุ์อิหยังแหน่ เพราะว่ามันอยู่ในบักพริกแห้ง ข้อยแกะเอาเม็ดอยู่ในมันบักพริกแห้งข้อยซื้อมา ข้อยเลยลองแกะเอาเม็ดมาเพาะเบิ่งแหน่ เกิดเต็มเลยพี่น้อง จักสิเป็นพันธุ์หยังแหน่บุเนี่ย เบิ่งบักพริกปีศาจข้อย โอ้ย นี่เด้ นี่เด้ พริกปีศาจข้อยกำลังสิเกิดพี่น้อง พริกปีศาจกำลังสิเกิดต้น เห็นบ่ น้อยๆ แน่ๆ น่ะ เห็นบ่ เขียวๆ น่ะ ข้อยสิได้เห็นหน่วยมันกะบาดนี้ล่ะ บักพริกปีศาจมันสิเป็นแนวใด อิหยังอันนี้ ต้นหญ้าตัวนี้ ดึงออกก่อน หญ้าก็มี นี่ นี่ พี่น้อง นี่ นี่ กำลังเขียวๆ ปอดแอดแปดขึ้นอยู่เนี่ย เนี่ย โอ้ย ดีใจ อุ้ย ดินกองมึงไง ข้อยสิผสมดินเนี่ยบาดนี้ อันต้นบักถั่วดินมื้อนี้ข้อยก็สิมาสับ สับ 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 สับใส่มันให้มันเป็นปุ๋ย แล้วมันบ่มีหัวดอกพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งทรงข้อย เพราะว่าข้อยลองเอาใส่ในถุงไอ้นี่ นี่คือปูนขาวเด้อพี่น้อง ปูนขาว ผสมดินสมบูรณ์ อันนี้ก้านบักถั่วดินนะนี่ ก้านบักถั่วดินใส่นำ เป็นปุ๋ย ขี้ฝุ่นตื้มกัน โอ้ยยุงกัดหน้าผาก ตัดไปก่อน มาปลูกกันเลยบัดนี้พี่น้อง โอ้ย เหี่ยวหมดแล้วต้นหมากสะตอข้อย เขาเจ้าว่าให้หันทางใดออกวะ เอาทาง โอ้ย มันก็หันทางใดมันก็คือเก่าแหละเนาะ เพราะว่าถุงมันจ่อมๆหนึ่ง ถุงมันเจาะๆ ฟื้นนะลูกเด้อฟื้นเด้อลูกเด้อ ฟื้นแล้วนะจ๊ะ ฟื้นนะจ๊ะลงดินแล้วนะจ๊ะ โอ้ยเนาะ สภาพร่างกายอ่อนแอเต็มที่แล้วมักสตอข่อยก็ได้ ว่ามันสตอนะเด้อสตรอเบอรี่ ฟื้นเด้อลูกเด้อฟื้นเด้อ เธอต้องฟื้นนะจ๊ะ อุตส่าห์ลงทุนตื่นตั้งแต่ตี 5กว่าๆโอ้ยเดี๋ยว ทางละทาง อันนี้30ต้นพี่น้อง30ต้นนะคะ โอ้โห ว้า <laughs> อันนี้นี่ตัวนี้มันบ่แม่นตะขาบด้วยน้องนุกกี้ เนี่ยที่น้องนุกกี้เห็นที่มันไต่ดูดิมันไม่ใช่ตะขาบมันเป็นแมลงชนิดหนึ่งนะคะข้อยก็บ่ฮู้ว่ามันชื่อแมงอีหยัง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าดินเฮามันสมบูรณ์มันสิมีแมงอันนี้ ถ้าสภาพอากาศดินเฮาสมบูรณ์พวกไอ้นี่มันก็สิมีแมงพวกนี้มา เดี๋ยวสิได้มาหนีบใบแต่งใบได้พี่น้องเขาจะบอกให้แต่งใบพร้อม หนีบใบออกครึ่งหนึ่งเพิ่นจั่งสิแตกยอดออกใหม่ ตาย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  ไปทางนั้นไปทางนั้น ไปทางนั้น กล่องเลยเดืองกล่องยายเดือง โอ้ย กล่องยายเดืองกล่องยายเดือง พับพับ เดี๋ยวปลูกให้เบิ่งจัก อีกจัก 2-3 ต้น สิเร่งทำเวลา เพราะว่าสายแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าออกมายืนตาเหลียกม่านๆนะคะ ถ้าป้าออกมายืนตาเหลียกแล้วก็ต้องทิ้งไปนะคะเพราะว่าเพิ่นต้องเข้างานพี่น้อง เพิ่นเข้างานโมงครึ่ง พี่อ้วน เวลางานเพิ่น เฮาก็เข้าใจเพิ่นนะจ๊ะ เฮาก็สิมีเวลามาเฮ็ดแต่อันนี้มันก็บ่แม่น อุ้ย ต้นนี้ทำไม หนูต้นเล็กจังเลย ต้นตะเปาะแตะแปะเอาเหมาะไอ้แม่แท้ เฮ้ยโอ้โถโถ บาดนี้ละ บาด Wanida สิได้เก็บบักสตรอเบอรี่ <laughs> ถ้าไก่แม่ยายควานมายองก่อน ไก่มันก็ดื้อดื้อเลยพี่น้องมันมักบินเข้ามาในสวน โอ้ตายซุ่นกอกนั่นว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียวขอโทษจ้ะ เฮ้ยนอนอนอซื้อมาเป็นสนีนอ <laughs> ขอโทษจ้ะ ซุ่มซ่ามนะคะซุ่มซ่าม เดี๋ยวปลูกให้ดูอีกหนึ่งต้นนะคะกล้องก็จะโงยนะคะโอ้ยเห็นแต่น้องบุ๋มเนี่ย <laughs> สาวกาฬสินธุ์ปลูกผักกินเอง <laughs> ติดซื้อเลยติดสายาติดอันนี้เลยติดปาก เอิ้นน้องคนนั้น น้องโงย เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นตั้งกล้องปลูกผักแล้วกล้องโงยเขาก็เลยเอิ้นตั้งฉายาให้น้องเพิ่นเลยว่าน้องโงย <laughs> ไปปลูกเองดีกว่า เดี๋ยวนะ ต้องทำให้ได้ ต้องทำให้ เอามือได้แล้วปิดกล้องมาดิ ถุงอันนี้ยังบ่ทันเสีย ถอดออกจากต้นสตรอเบอรี่แล้ว ถุงเพาะกล้าบ่ คือถุงอิหยังนี่ล่ะ คันเวลาหาเทื่อสตรอเบอรี่เฮามันแตก ต้นใหญ่มันแตกไหลมา เฮาก็เอาถุงพวกนี้ใส่ดินไป เอาไหลเพิ่นเสียบไว้ โอ้ย ภูมิใจนะคะ เกิดแล้ว เกิดแล้ว พริก พริกปีศาจ เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก ว่าซั่นว่า เพิ่นว่า อันนั้นจักพันธุ์อิหยัง เป็นพันธุ์อิหยังอะ เกิดเองตามธรรมชาติ บักพริกแห้ง ซื้อพริกแห้งมาก็เสียดายเม็ดมันเนาะ ข้อยก็เลยแกะ แกะ แกะเอาเม็ดมันมาหว่าน เกิดเสยวะนี่ โอ้โห สุดยอด ไปแล้วบัดนี้ เสร็จแล้วนะคะ นี่คือผลงาน ทั้งเบิดนี่ 30 ต้นพี่น้อง 30 ต้นนี่เพิ่นแถมมาต้นหนึ่ง ว่าติ อุปกรณ์ข่อย มื้อเช้านี้ยังมืดอยู่เลย ต้องใช้ไฟฉายซอย ตอนนี้ก็ไฟเริ่มแจ้งแล้ว โอเค พุ้น ต้นราสเบอร์รี่ข่อยย้ายไปไว้พุ้นละ ย้ายไปไว้ใกล้ๆกันกับต้นแบล็คเบอร์รี่แล้ว หาเทื่อได้เฮ็ดราวเฮ็ดหยังให้เพิ่นไต่ขึ้นจั่งซี้นะ ก็ให้เพิ่นอยู่ใกล้ๆกัน หนีหนีจากดอกบัดนี้ ฟ้าวไปหาอาบน้ำอาบในกันสายละ เพิ่นบ่อ้วนตะลึกมันๆ ล่ะ บ่อยู่ในเฮือน อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดโควิด-19 รวยรวยรวย เฮงเฮง ปังปังปัง ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 จ้า เดี๋ยวก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะพี่น้อง แต่ว่าพวกนั้นที่ข่อยปลูกลงกระถางไปก่อนนั่น บ่ค่อยงามปานใด เดี๋ยวข่อยสิย้ายเพิ่นมาใส่ถุงแบบนี้ ลองย้ายเพิ่นมาใส่ถุงแบบนี้พี่น้อง หาเทื่อเพิ่น อันนี้นะ คันในกระถางแบบนั้น จักหญ้าจักหยังอะ บ่รู้คือกันพี่น้อง ความรู้สึกนะ เพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดแม่จ้ะ อยู่ในกระถางนั่น ลองเอามาใส่ถุงแบบนี้ เอา สิไปก็บ่ไปจักเทื่อ ยังเว้าเรื่องอื่นไปเสยอยู่ ไปอีหลี <laughs> ไปอีหลอ บ๊ายบาย